ตำนาน by ยักษ์นะ
โอนิ คือโยไกในความเชื่อของลัทธิชินโตในประเทศญี่ปุ่น อาจเทียบได้กับโอเกอร์ในความเชื่อของตะวันตก คือเป็นยักษ์สูงใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่มีบางส่วนในร่างกายที่ไม่เหมือนมนุษย์ธรรมดาทั่วไป เช่นมีสามตามีสองเขามีเขี้ยวและเล็บคมกริบ มีผิวหนังสีแดงหรือสีส้ม มีนิ้วมือนิ้วเท้ามากกว่าข้างละ5 นิ้ว นุ่งห่มหนังเสือ และในมือถือกระบองอันใหญ่ที่มีหนามที่เรียกว่าคณบุ เป็นอาวุธซึ่งเป็นสัญลักษณ์หมายถึงความแข็งแกร่งที่ไม่อาจเอาชนะได้ เชื่อกันว่า โอนิจะนำพามาซึ่งโรคร้าย โรคระบาด ความโชคร้ายและความหายนะ โอนิสามารถเหาะเหินเดินในอากาศได้ และจะคอยจับเอาดวงวิญญาณของคนชั่วที่กำลังจะตาย โอนิมักชอบหลบซ่อนตัวอยู่ห่างไกลจากสังคม หรือหลบซ่อนตัวอยู่ตามภูเขาหรือป่าทึบ อายุขัยของโอนิยังไม่แน่ชัด เพราะเป็นสัตว์ในตำนาน